เจ๊กับ
ลายมือนี้พระเสาร์เข้าพระศุกร์เข้า รวยแต่เสียเงินเสียทองออกไปตลอดเวลาเข้าใจไหม เงินเข้าแต่ก็เสียเงินเสียทองเข้าใจไหม เราไปจุดธูป16 ดอกนะฮะบูชาเขาเรียกว่า มีไหมนะแปะกงอ่ะ เขาเรียกแปะกงรู้จักไหม
แต่กงอยู่นู่นค่ะ
ฮะ
แต่กงตรงนู้นเด็กอยู่ประชา ประชาจีน อยู่ที่สุสานน่ะ
นั่นน่ะไปจุดธูป16 ดอกบอกแปะกงอ่ะใช่ไหมให้ส่งล้างเคราะห์ล้างกรรมให้หน่อย ดวงก็จะขึ้นเข้าใจไหมไปทำแค่นี้พอแล้ว
ต้องไปสุสาน
ไม่งั้น
วันไหนก็ได้ใช่ไหมคะ
รีบทำก็ดีเนาะไปทำกลางวันกลางวันก็ดี <laughs> จะได้ไม่น่ากลัว <laughs> ไม่น่ากลัวใช่ไหมพี่
ไม่
อ๋อไปเลยไปรีบไปทำแล้วก็ปล่อยปลาสัก6 ตัว ก็รวยแล้วเข้าใจไหม ไม่มีอะไรดวงเขาดีอยู่แล้วแล้ว เนี่ย ในมือก็เงินเข้าครึ่งออกครึ่งเข้าครึ่งออกครึ่งมันเป็นอย่างนั้นอาจจะแก้ดวงอย่างนี้นะเงินมันได้เข้ามาตลอดเอ้าโชคดีนะ ครับเอ้าใครมา
ก็ไม่เคยไปไหว้แป๊ะกงที
ลายมืออันนี้มีพญานาคคุ้มครอง3 องค์นะฮะที่ต้องไปทำบุญมันทำบุญให้พญานาคด้วยที่ท่านคุ้มครองอยู่ทีนี้ เขาเรียกว่าถ้ามีลูกสมมติถ้ามีลูกมีกี่คน
หลายคน
จะเสียทรัพย์เพราะลูกเสียทรัพย์ให้ลูกเสียเงินให้ลูกลายมือจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องแก้ดวงโดยการที่เอาแผ่นทอง ไปแปะนี่แปะองค์นี้ก็ได้พระสังกัจจายนะนี่แผ่นทองสัก100 แผ่นแปะท่าน
ร้อยแผ่น
เดี๋ยวดวงมันก็ดีขึ้นมาเดี๋ยวลูกก็จะรักเราใช่ไหมว่านอนสอนง่ายนะฮะแล้วก็เชื่อฟังเราอย่างอื่นไม่ต้องดูแล้วเขารวยอยู่แล้ว
สามีอ่ะ
สามี ตอนนี้อยู่ด้วยกันไหม
ก็อยู่ด้วยกันแต่ก็เขาก็ไปไปมาๆธุรกิจอย่างนี้อาจารย์
สามีเขาให้ลาภนะ เขาให้คุณให้ลาภแต่เราจะขี้บ่นไปบ่นเขา เข้าใจไหมจุดที่เราไปบ่นเขาเนี่ยเขาจะรำคาญต้องระมัดระวังเรื่องปากหน่อยอย่างอื่นไม่มีดีอยู่แล้ว
ทำไงให้สามีรักอ่ะ
สามีรักก็ต้องเกี่ยวกับปิดทองลูกนิมิต เอาทองไปปิดลูกนิมิตหลวงพ่อฤาษีลิงดำท่านบอกว่าปิดทองลูกนิมิตและอธิษฐานถึงสามี เกี่ยวกับความรักนะนั่นน่ะของพี่ก็ดีอยู่แล้วการเงินการทองก็ดีไม่มีอะไร
อาจารย์ อาจารย์ อาจารย์อาจารย์เน้นเรื่องนั่นแหละค่ะเรื่องครอบครัวหน่อยเรื่องสุขภาพ
สุขภาพเหรอครอบครัวเนี่ยแหละสำคัญ
ให้เน้นหน่อยค่ะ
นั่นแหละไม่มีอะไรแก้ที่ลูกก็
สังกระจาย
อันนี้แก้ที่
สามี
สามีก็อันนั้น
ก็ปิดความฝังนิมิตปิดทองลูกนิมิต
จ้ะ ไม่มีอะไรของพี่ดีอยู่แล้ว
นอนเนาะ
ของพี่ดีอยู่แล้ว
อ่ะพี่ทำพิธียัง
ยัง
อ๋อ
ไม่ทันได้
นอนคว่ำก็ได้พี่นอนคว่ำ
เหยียบให้ผอมอันนี้บอกเหยียบให้ผอม
อ๋อได้ เอาเดี๋ยวอัดกสิณให้อัดกสิณไฟให้นะ
จริงคนนี้เขาบอกเหยียบให้ผอม 70
ถ้ามันรู้สึกร้อนตัวหรืออะไรนะช่วงนี้มันอัดกสิณไฟเผาไขมันนะ อันนั้นผมเสกให้แล้วเสกเป่าเผาแล้ว เอาเดินดูเข่ามันตรงแล้วพี่ เสกกสิณไฟให้แล้วเดี๋ยวผิวพรรณลองเช็คเข่าดูว่าพี่โล่งไหมเข่ามันหลุดผมเสกให้เข่าตรงแล้ว เป็นยังไงพี่เข่าหายปวดยังดีนะ มา อันนี้ทำยัง
ยังอันนี้มาใหม่
มานอนคว่ำดิ
อันนี้ยังไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวไว้ส่วนตัว
นอนคว่ำเลยอันนี้จะปวดหัวปวดหลังประจำไหม มีไตโหงมันสิงเราอยู่แต่เราไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ให้
ไหนพระธาตุมันอยู่ มันทำงาน
เอาเดินดูหายปวดหัวยัง
มันปวดหลังอยู่
ก้ม เอา เอาเดินหายปวดไหม ก้มดู เป็นไง โล่งไหม โอเค คว่ำเลยเป็นไร อย่าเป็นคอมานี่
ยังไม่ได้ให้ยายจันมา เดี๋ยวให้ยายตุ่มพามา
อ้าวดูที่หายยัง กระดูกคอมันเคลื่อน หายแล้วนะโอเคโชคดี มา <laughs> จะ55แล้ว <laughs> อ้าวนี่ ลายมือเรา มันมีแต่ให้อ่ะ เข้าใจให้ไหมเขาเป็นคนจิตใจเหมือนนักบุญอ่ะเขาก็ชอบให้ชอบช่วยชอบช่วยแต่ก็มีคนให้เขาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นให้ไปให้มาเหลือศูนย์เกลี้ยงเลย เข้าใจไหม เราจะต้องทำพิธี ยังไงอ่ะ
ไม่เจ็บแขนเจ็บอะไร
ขอพร
ก็จะได้ให้เธอ
นี่ไปจุดธูป36 ดอกนะ ขอพรเนี่ยพ่อแม่คู่นี้เลยอ่ะเขาเรียกองค์ โอ้นั่นน่ะเนี่ยองค์เนี้ยไปขอพรเลยไปจุดเลยก็ได้เดี๋ยวเงินมันจะได้กลับเข้ามาเยอะๆเข้ามาเยอะๆมันจะได้ออกน้อยๆแล้วหานิลสีดำๆเนี่ยมาใส่นิ้วนี้ นิลสีดำที่มันไม่เจียระไนนะมาใส่นิ้วนี้แหวนนิลแค่นี้ก็รวยแล้ว ครับโชคดีนะเอารวยรวยรวยเยอะๆรวยเยอะๆรวยเยอะๆ รวยเยอะๆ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 นั่นนะเอาจุดธูปเลยนะพี่นะ
ไม่ได้ไปเดี๋ยว
มา
ลูกเขาสิมา เดี๋ยวลูกเขาสิมา
รู้ยัง แบมือมา ลายมือนี้เก็บเงินอยู่นะ ควรจะเก็บเป็นทรัพย์สมบัติ ทรัพย์สมบัติ บ้านที่ดินทองคำใช่ไหมสลากออมสินเก็บไปเรื่อยๆเก็บเล็กผสมน้อยเดี๋ยวก็จะรวยขึ้นเรื่อยๆดวงเนี้ยเป็นดวงที่ นี่เขามีความกตัญญูต่อแม่นะ พ่อไปไหนมันไม่เห็นในดวงมันไปไหน
พ่อก็อยู่ค่ะแต่แกไม่สบายหนูก็เที่ยวไป
พ่ออยู่ไกลเหรอ
ไกลค่ะ
มีหน้าล่ะไม่เห็นแต่เราอยู่ใกล้แม่ใช่ไหมมันเห็นในดวงเห็นอยู่กับแม่แต่พ่อไม่เห็นเลย นะพ่อป่วยใช่ไหม ให้เขากิน น้ำมนต์เยอะๆเอาน้ำมนต์เนี่ยน้ำมนต์นะเอาไปหยิบสักขวดนึงนะเอาไปให้พ่อกิน นะเรานี่เด็กกตัญญู เจริญแน่นอนรวยแน่นอนเป็นคนกตัญญู ไม่มีอะไรท่องคาถาเงินล้านบ่อยๆของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะเดี๋ยวก็จะดีให้โชคดีนะเอาลงหัวให้ พ่วงรวยรวยรวยเยอะๆเอาไปเอาน้ำเลยนะฝั่งซ้ายสุดนะพระสังกัจจายอ่ะ
แอดเองไม่ได้เอาซองมา
ครับพี่ว่าไง มีลูกกี่คน
สี่คนแต่ว่าเสียไปคนนึง
ลายมือนี้อยู่เพื่อลูก มีชีวิตอยู่เพื่อลูกเท่านั้นจริงไหม
ไปเขาเข้ามา เดี๋ยวจะกันไปไปต่อไป เรื่อยไป
ลายมือนี้ฝ่าฟันอุปสรรคมาโดยตลอด แต่อยู่เพื่อลูก แล้วก็ต่อไปลูกจะเลี้ยง ลูกจะเลี้ยงแต่เห็นลูก3 คน ใช่ไหม อีกคนหนึ่งเสีย เพราะฉะนั้นลูกทั้ง3 คนดีกับเราหมดเลย ส่วนลูกที่เสียไป เขาก็เป็นพรหมพระพรหมสบายดีไม่มีอะไรสงสัยเราทำบุญเดี๋ยวถามเขาก่อนว่าทำบุญเลยเนี่ย เหมือนเราทำบุญใส่บาตรขนมนมเนยเขาประจำอ่ะ ใช่ไหมเขาบอกเขาเป็นพรหมอยู่ชั้นที่8แล้วสบายใจได้นะเอารวยรวยรวยเยอะๆรวยเยอะๆปล่อยปลาบ้างนะปล่อยปลาบ้างนะ โชคดี